ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู กราบไหว้ขอพรนะครับ ตรงนี้ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่มีสระน้ำนะครับ อากาศดีมากครับวันนี้ มีสระน้ำนะครับ องค์จริงก็อยู่ด้านใน พระคาถาบูชาองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จุดธูปเก้าดอกตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมามิสีระสาพิมพัง พุทธญาณนเรศวรสัมภทุกขะสะเมตตารัง สันติทังสุขทังสทาติสาธุสาธุบุญบารมีบุญโชคลาภ